อุ้ยปลาคอใหญ่ปลาข้าวปลาข้าวลัดลัดลัด
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
ลัดลัด
ลัดลัดลัดเอาเลยลัด
ดัดดัด
ปลาข้าวปลาข้าวฮะ
เอาไหมไหม
ดัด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 
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาคอยังปลาข้าว
ปลาข้าววะ
ปลาขาวเออ
ปลาข้อนะเว้ย
ปลาข้าวใหญ่
ปลาข้าววะดัดเด้อ
เอาผู้นึงเอาผู้นึงเอา
มามึงลัด
ดัดดัด
ลัดสองคนมึงลัดถือกล้อง
ฮะ
อย่าพลาดได้ปะ
โอ้
ได้ปะ
ปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่โอ้
ได้ปะ
โอ้โอ้โอ้พี่น้อง
ปลา
โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องปลาข้อใหญ่
อีกตัวหนึง
โอ้โอ้
ลัดก่อนเลยลัดก่อน
ดัดดัด
เครื่องย่างอีกตัวหนึ่งไง
โอ้
ผู้เหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้บ่
มามามา
เอามาขึ้นเถอะขึ้นเถอะบ่ได้
จะตื่นเลยเหยียบบัวมัน
เอาขึ้นมาเออพอ เอาเอา
มาดู
เอาขึ้นเถอะพี่
พี่น้อง อู้ อู้ ของแท้พี่น้อง
พอ
อ้าว
เฮ้ย ไงก็เคนอีกเนาะ
โอ้กันใหญ่เลยฮะ
สวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเอเนาะ มื้อนี้บ่าวเอแต่งตัว สิมาหน้าพี่น้องเนื่องจากฝนตกเนาะฝนตกมื้อเช้านี่แห้งมันแห้ง ข่าวบ่าวเอก็ตากฝนอยู่พี่น้องหากบ่าวเอบ่ได้เมื่อหน้าตัวเองดอกที่เมื่อหน้าบ่าวรอนเบิ่งปลาในหัวเนาะมันสิขึ้นอยู่บ่ ไปกับ บ่าวรอนบ่าวสกลเนาะเพิ่นไปใส่น้ำมันไว้ที่ถ่าอยู่เฮือน ไปพี่น้องแล้วไปเจอกันเอ้ยพี่น้องมาเด้อ มาครับบ่าวรอนเนาะบ่าวสกลสบายดี
สวัสดี
กล้องเลยนะ
ยากนะ
โอเคครับ บรรยากาศพี่น้องเลย
รถข้าวแล้วนะ โอ้
เย็นดีเนาะ
โอ้มันเป็นแบบ มันแบบรถเดี๋ยว
งามเลย เนี่ยที่เราแต่มันแย่งมันดีเลยเนาะ
แรกยังอื่นเนาะแรกเนาะ
แม่ไปแย่งอยู่บ้านเฮีย
ไล่บ่
เราเฮียแซ่ โอ้ยทำกิน ไปจะเล่นตรงขึ้นนั่งขาเดือดเนาะ
ยังเห็นนะบ่เคยจับอึ่งจังซี่เห็น ไหลยักโต
ก็มีหน่อยหนึ่ง
บรรยากาศบ้านว่าเอพี่น้อง
ด้วยได้ปะ
มันจะขึ้นต้นห้องเลยนะห้องห้องอ่ะห้องตอนนะ
พอมันมี หวยมันขึ้นกับนี่นะมันขึ้นมาหวยนี่นะอี ส่งมาตอนฝนตกเนี่ย
ม่วนบ่
ตก
เออเจ้าว่าส่วนก็ว่า
กินข้าวกินนะ
อืมก็ยังค่าได้ขีดใส่
ไปกินเขาฮะ
ได้กินฝนตกอ่ะ
เฮ้ยด้วยเนาะ
ซาเล้งคู่ใจวะนี่
เพราะมันเปลืองน้ำมันได้
มันหนัก ไม่หรอก
บอกกันว่าอะไรรถไฟมาก
ซื้อรถไทยที่มาเห็น
อ้าว
ไม่ไหมสองสามหลัก
คุณดา
โอ้โอ้
คือจักวันนั้นจักอะไรเนาะ
เออจาก
ใช้กันไอ้น้อยสนะใส่เนาะ
จักเว็บเอสเนาะ
เอออ๋อจากพี่ไม้มันเป็นเพลง เนาะ
ที่แห้งๆตีท้ายบาทหนึ่ง
มันที่แบบเดียวกันนั่นระบบ
ฮะ
ระบบแบบเดียวกันนั่น จริงด้วยกัน เขาเออเขาไปไปก่อนเท่าได้ไงแบบนั้น โอ้ผ่านเยอะ แต่แรกนี้คือออกต่อกัน เขาไปคนละทางเขาไปคนละทาง
โอ้
เดี๋ยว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  อ่า เนี่ย
แล้วนี่ถือมันเนี่ย
น่าลาย
ก็
ลายด้วยลาย มือหมื่นเนี่ย
สักกลับมาเลย
อืม
บ่ขึ้นได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
อาทิตย์ ไปบ่ไปบ่ไปบ่
ช่วยไหม
ไปเลย
ไอ้ยกยกยก
มาตีได้เลย
เห็นมาเกินเพื่อนเลย
ลงลงลง
พากัน
แห้งน้ำมันแห้งแฟะ
โอ้แสนดีอ่ะ
ดูก็
สักอันนี้มือมือเลย โอ้
ไปยังไปนะจะเขาเก็บไป
ดุดอีกแล้วให้เกือบนี่กะ
มาเยี่ยม
โอ้ น่ะพี่น้อง เออเออ แล้วก็ย่ามพ้นเนาะอย่างนี้เนาะ
เนี่ยไม่ยากเลย
ย่ามแรกนี่
ฝนตกหัว
ตัวตัวนี้คน
แต่มันได้ไปครัวเขาเนี่ย ถูกแล้วนี่ เนาะ
ฮะ คือว่าตกตันเฮ้ย ฝนตกอีกมื้อแรงบ่บ่เห็นหรอกนี่ เปื่อยพุ่นมัน
เอากระพุ้ยไปใส่ตีน่ะมากกันดิ กระพุ้ขึ้นด้วยเนาะเสื่อมกันไป เฮ็ดอีหยัง
ยิ่งคนงาม
<laughs> มีบ่มีบ่
น้ำมันขึ้นเลย น้ำมันขึ้นน้ำ น้ำมันขึ้น
ผู้ดีงามนะครับ เอาหลอบมาใส่เอาหนังมาใส่เนาะ โอ้
มันขึ้นมันขึ้นกลางคืนดี
ขึ้นมาได้ล็อกอยู่นี่เนาะ
เออไม่ดีเลย อุ้ยอุ้ยปลาคอใหญ่
โอ้
อู้
ปลาข้าว
โอ้
เอ้ย
ปลาข้าว
โอ้
ลัดลัดลัด
เดี๋ยว
เฮ้ย
ปลาข้าวปลาข้าวลัดลัด
ดัดดู เดี๋ยว
ลัดลัดลัดเอาเลยลัด
ดัดดัด
ปลาข้าวปลาข้าวครับ
เอาไปไหม
ดัดดัดดัด
นี่มึงลัดกล้องกูนี่นะ
ดัดดัดดัด
มึง มานั่งนี่นั่งนี่
ดัดดัดดัดดูปลาเว้ยปลาคอปลาคอ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาคอยังปลาข้าวสิ
ปลาข้าวเหรอ
ปลาขาวเออ
ปลาคอนะเว้ย
ปลาข้าวใหญ่
ปลาข้าวเหรอดัดเด้อ
เอาผู้นึงเอาผู้นึงเอา
ปลามึงลัด
ดัดดัด
ลัดสองคนมึงลัดถือกล้องนี่
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อย่าพาอย่าพาอย่าพานี้อย่าพานี้
เดี๋ยว
นั่งลงนี่นั่งลงนี่คนสิงง
ฮะเดี๋ยวจุด
นั่งลงนี่
อย่าพาอย่าพา เอา
นั่งลงนี่คนสิงง
เออเดี๋ยวกูกูวางกล่องกันเด้อวางกล่องกัน
เออ
ตั้งกล่องกัน ปลาพี่น้องปลา
ปลา
โอ้ยกดว่ากดว่างูนะนี่คนเหยียบ
มันขึ้นมาได้ อย่าพาที่ไปนี่
คนได้เหยียบนี่คนว่างู
เฮ้ย
มาลัดนี่คนสิงง
เฮ้ย
มาลัดมาลัด
แล้วเอา
กูอยากบ่ได้แล้ว
เออนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เฮ้ยเอาดีๆนะเว้ยปลาข้อหยุดหยุดเอานี่ตัน
เอออย่าพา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 
นั่งลงนั่งลง นั่งลงดีๆแม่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 
แม่แม่เป้มาฆ่ามึง ตั้งใจ
มันได้ได้อู้สุนมือเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ปลาข้อปลาข้อเฮ้ย
ได้ปะ
โอ้
ได้ปะ
ปลาข้อยายปลาข้อยายโอ้
ได้ปะ
โอ้
โอ้
โอ้พี่น้อง
ปลา
โอ้ โอ้ โอ้พี่พี่น้อง ปลาใหญ่
มันยังอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โอ้
ลัดก่อนเลยลัดก่อน
นัดนัด
เพื่อนยังอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้
ผู้เหยียบ
พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้บ่
ว่าว่าว่า
เอาเอามาขึ้นทางขึ้นทางบ่ได้
จะตื่นเลยเหยียบวัวมัน
เอาให้มันเออพอ เออเอา
มาเด้อ
เอาขึ้นทางพี่
พี่น้อง
อู้
ของแท้พี่น้อง
พอ
มาเด้อ
ตามหำ
อุ้ย ไงก็เคนอีกเนาะ
โอ้กันใหญ่เลยฮะ
มันตามหำจงหนึ่ง
เออเกือบไปมึงอย่านี่ปอ
บ่ไปบ่ท่านเหรอ บ่ไอ้หลามใหญ่เอ้ย
พี่น้องเอ้ย อ่าอุตส่าห์
เอาถือกล้องมาได้มาหนึ่ง อ๋อพี่น้อง
ยังเออ
อ๋อ มันง่ายเองเนาะ
เห็นป่ะคอยได้เหยียบเอียงปากตัวมุก
ฮะ ทุ่มเทเลยเจ๊สะ
เหยียบหางเลย
ผู้ดียากมากผู้ดีเห็นเนาะ
คอยเนี้ยลงเหยียบมัน
เออ
เกิดว่าสิมาใส่งูเห็นฝน
ตื่น
ตกฝนเช้า มันจะมาเบิ่งว่าใส่งู
เหยียบตื่นมุกโดดเหยียบหางมัน
ขึ้นเนาะ
อู้ไอ้ดอลงดิ ปากกันมุม
มันเนาะ
หาแล้วคอยคอยได้เหยียบ
คือว่าโอ้สุดยอดเลย
อย่าย้ายกังขานะ
นี่แหละ
อ๋อพี่น้องเอ้ย ฝนตกไปไหมพี่น้อง
ว่าสิมาใส่งู
ไงก็เค้นอีก อ๋อ เออพานี่แหละอ๋อพี่น้องเอ้ย มันขึ้นมาแต่คุณเนาะ
ไรจักโตล่ะ
ตัวนึง
โอ้ยสอนโตดิ ตกอันนั้นน่ะดิ
ตัวกันหมดเสื้อแล้วฮะเหยียบมัน
ไล่กันพี่น้อง
ตื่นมามุก
มันมันขึ้นมาแต่ห่วยเนาะ เออเบิ้งแล้วเบิ้งอยู่
มันค่านี่
มันขึ้นมาแต่ห่วยพี่น้อง
มันจะรอดโตนั่นเนาะ
มันขึ้นมาข้างข้างนี่เนาะมันขึ้นบ่ได้
เขาว่างูใหญ่เลยก็เหยียบ
จะรอดโตนั่น
บอลอนไว้ดีเนาะเพราะว่ามันสิไปนะหางยานี่
โอ้ยบ่ไปบ่แท้เนาะเนาะแรงท่าน
บ่ทันเนาะมันบ่มันปองหน่อยเนาะ
อย่างแค่นี้เนาะ
บ่แรงท่าน
แหละน้องแล้ว
มาแรกมาแรกเนาะ
ตื่นเลย เหยียบหัวเลย
สุดยอดสุดยอด ที่หนาคนไหนป้าพี่น้อง
โอ้ย
แต่วีดมาอีหยัง
โอ้
มากับมานสับเนาะฝนตกขังแดก
มันครับพี่น้องเออจบเจือ้อู้
อู
อุ้ย
บอลอนเด้
ไอ้ นั่งเต็งเอา
ไรแล้วไรแล้วเพิ่นว่า
กันว่าอยู่ว่าสักเกินมาได้นะ
หอบเพิ่นหอบมือหนึ่งเด้มือหนึ่งมือหนึ่งหอบเกาะมือหนึ่งหอบปลา ใส่กับเปื้อนเบิด บ่พี่น้อง ขอยได้สิโลกไหลบาดดิ
เอาก้นนั่งลงเลยเหรอเนี่ย ตลอดลงเลย
อย่าแต่มันหมื่นสัตว์จวดลงเนาะ
เออคนทุยไหลลงมาด้วยเลย
อ้า เอ้ย <laughs> สูงแท้ บอลอนผ้าเอ้ยมือแรง ปลา สูงเป็นสูงพี่น้องเอ้ย มาสิไป หลอกป่าอีกบาทหนึ่งเตือนอะไรมาตีมกัน ไปใช้บาลอนไปไว้แท้ หูหกเถอะไปทางไหนอ่ะนี่เฮ้ย
น้ำได้บ่
เอางูใส่หีกระบอกเนาะ
ไอ้ก็ว่าเอาว่าน้ำบนแห้งเด้อ
มันแห้งบางอย่างฝนตก
ฝนตกไปสอนนี่
โอ้
ไปเบิ่งมองไรมันขาดมองไรมันขาดเป็นว่างนะ
มองไอ้มองไอ้กัดไหลปลาปลานี้ปลาปากไงเห็นดิ
เนี่ยบ่น้ำแดงนี่บ่อะไร
ย่ำพ้นบางน้ำถ่วมเล่าย่างทางหน้าคอยแล้วเห็นมันบืนขึ้นมองหน้าลงไข่
เออ
เอาผ้าพันเอาตกง่ายหนุ่มตัวไหนสี่ฮัลโหล
โอ้บ่ง่าย
เอาหมูเสือ
ปลาป่านี่เคยกิน
เมื่อปลาปากปลานี้ปลาอย่างเนี่ยปลา
ปลาไหนอันก็แม่น
ที่มันแห้งแล้วนี่เนาะ
เออ
โอ้เอางูมาใส่กับโอเคนะ
บ่นะไปเบิ่งว่างโดนขาดนะมันก็คุ้นแต่ว่าโอ้
<laughs> บอลอดมือ
เว้ย
เอาแล้ว
โอ้ขนกู
อันนี้คือเอาที่เบิ่งเลยมันเป็นลายเป็นหวยใหญ่เนาะพี่น้อง
บอลอดจะลกเนอะ โย่
คือจะเป็นสามโอ้โหโอ้โหเอางูไม่ใส่
เออคือเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
โอ้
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 ทีมเกือบเลยลัดลัดลัดได้ปะ
กูดันแล้ว
ได้ปะ
กูดันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ทันดอก
ทันทัน
ทันบ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ทัน
โอ้ย
ทันทัน
อะไรจะพูดอะไรพูดเฮ้ย
ความเขาที่ลาดทันลาดทันก่อนมันอยู่ในนี่แหละมันบ่ไปใส่ดอก
เอางูมาเอางูกูว่าไปเอางูไปยัง
ตันนี่ก่อนตี
ตันก่อนตันก่อนตันก่อนไม่ผ่าปาก
มันจีบืน
ตันพี่บัดนี้
บ่ผ่าผ่าเลย
ไปพาฟาร์มคู่ขึ้น
โอ้บังหางเอไปเอาเฮนะเอ
หยุดก่อนหยุดก่อน
มันบ่มี
เฮยางเจ้าฮะ
หยุดก่อนหยุดก่อน
อยู่หน้าเจ้าบ่มีบ่
บ่บ่
คอยบอกว่าเล่นมาแต่ท่านเขาไปเล่นท่านใส่แล้วมึงเจ้าอ่านว่าร้อนเขามาเล่นมาไม่ได้
วู้
กะไว้แต่มันขกกระลันมันเนาะมัน
ไปยังไงนี่
ปะขอ
พอพอหยุดก่อนสิใหญ่หยุดก่อน
นี่แหละมันอยู่นี่แหละมันอยู่นี่แหละ
ทำกันน้อยหนึ่งอ่ะนะ
ปฏิห้าใหม่ตันถูกกันดิ
นี่มาหาใหม่มาตันนี่ก่อนนี่
ตันหนึ่งก่อนตันหนึ่งก่อน
นี่ตันนี่ก่อน
เกือบกูจะอยู่ใส่เฮ้ยเกือบกูบ่เห็นกูเลยเห็นอยู่
ทีมญี่ปุ่นนะคือกัน
โอ้ยพี่น้องมาเนี่ยอู้หาหน่อยตัวนี้
เกือบ โอ้ยจะเห็นไป
ฮะ
ฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อนนะจ๊ะ
โอ้เอาไปงูมันยังไงเอางูมาดัดโดด
บ่นะไล่เรา
ไล่ดอกเขาตันนี่ก่อนเนาะ
ตันนี่ก่อน
ตันมันก็บ่มีเฮเลยจ้ะ
งุ้มเอานี่นะจะไปใส่ที่นั่นนี่แหละ
เออไล่ไล่ไล่ไม่ใช่เลือกเนาะ
เกือบเขาจะไปใส่มันดมลงดิน
นี่เกิดตก
แม่นบ่โมน
ของข่อยยังหลบลงดินด่ะเออเห็นน้ำกันเนาะ
โอ้เฮ็ดยิงเดียวเฮ้ย
อ้าพี่น้องปลาคอใหญ่เด้อพี่น้อง สอดเด็ดสอดเด็ดตัวนี้พากันสปีด
บัวเขามาตันไว้เนี่ยกับปลาไปเอาตัวใหม่อีก
มันสิไปใส่ป่ามันเห็นมันบ่เหลือคนหรอกป่า
แต่งูเนาะ
ไปแม่ยางไม่เป็นสิยาง มาตัดช่วยกันที่เลย
พี่น้องตัวนี้เขาสิตันตันใบนี้
บอกว่า
เดี๋ยวถามมันบ่ได้
ก่อนเนาะ ให้ปลาออก
อยากไปเอาแฮนะ
เฮอยู่เพื่อนอยู่ได้
แพ้อยู่เหือดไว้ไกลบ่ไกล
ปลาตัวเดียวนี่เอายังเฮนี่มากมะ
โทษไปเนาะเอามาส่ง
นี่ก็ได้นะนี่ อะไรพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
น
โอ
เกือบี่
้
เอ้ย
แล้ว
ว่าเป็นเจ็ดเลย
กำดีๆเลย
กำหัวจะ
กำดีๆเลยเอาเสือกเอาเสือก
ปลาทุ
เสือกมามัดไว้
หน่อยกว่าตัวนึงหนึ่งเนาะ
มันนะพี่น้องอะไรซองโตเลยเนาะ
สองตัวแล้ว
ขนาดบ่ได้ถือแฮบ่ได้ถือยังไงนี่
โอ้เห็นบ่เกือบซาเมื่อย
เอาเร็วเร็ว
โอ้ยสิไปนี่ตลอดของทั้งแม่
บอลเขากลมาไรฮะ
เออ
นี่นี่มันมาอยู่นี่นี่
เออนี่ข้อยกำลังสิมาปาดอยู่นี่
นี่มันมาอยู่นี่นี่ เห็นบอกแล้วขอยไปงบมันนะ เขาจะมานี่
กำลังสิปาด
โยโซ่เวิ้งโซ่เวิ้งจังหวัด อู
ปีงจับ้ ปีงจับ
ไม่จับก็ว่าเออ
สิ่งจับมือ
ปีงจับ
เอาเลย
อ่ะหาแนวมามัดไว้บัดนี้ไปหาเบิ่งบอลใหม่เอง
ไปเบิ่งบอลใหม่เนาะ
อู้บ่ได้เอางูตัวนั้นมาใส่ตัวนี้เนาะใส่บอลนี่ด้วย
บ่ได้หรอก
บ่ได้มัน
ฮะ
แต่มัน
บ่ไหล
มันเศร้าบ่บ่บึก
เอาเลยโอ้
โอ้ย
บ่เลย
เฮ็ดอีหยังอ่ะนะ
เฮ้ยมาเอาซื้อบ่ถือไปดอดเสือกมันเหี่ยอยู่เฮ้ย
เออ เออ ฮะ โอ้เป็นไงเต๋
อ๋อเนาะ
งงวะน่ะ
ยากเลยเนาะ พี่น้องเนี่ยมานเนาะ ว่านี่ซ้ำบ่ใหญ่เท่าหมอนั่นเนาะ
บ่ใหญ่ตัวนั้นตัวใหญ่กว่าเนาะ
เฮ้ยหมอนั่นยังเตะมั้ย
เออซ้ำอีกก็เอาเลยเนาะ
หมอซ้ำนี่ก็เอาได้เฮ้ย
เออ เอาแม่ขันใจ
เห็นบ่เอเออเห็นบ่กุน
บ่เสือกของจะเห็นว่าเสือกของของมา
มันเหี้ยใช่ เอาเร็ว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  ไปเร็ว
มาไป มาก็ถือยางกันไปเลยไปเบิ่งคนว่าจิบต่อ
นี่ขึ้นไปเทิงทางนี่ก็ได้นี่ คือทางนี้วะทางเก่าวะ
อ่ะถืออ่ะ
มาก็ถือกันละ เอาที่โทรศัพท์
คืนยังเฮาสิย่างเลาะไปเบิ่ง
โอ้
ยางไปเลย
ไปเราไปหาเบิ่งมองใหม่พี่น้อง มาแล้วมาแล้วมื้อนี้ นักน้องยากก็รู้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 
เอาไหม
เอาไหม โอ้ มาดีเนาะ
เสียเนาะ เรื่องกระไรว่าน่าข่อยฮะ เขามีคนเอาซื่อๆอู้
หักพี่น้องตัวนี้นี่ตัวนึงนี่
ป้าอยู่เป็นยังสารุ
มันสิขึ้นมานี่
นี่เนาะ เพิ่นมาตั้งอุ้ยอุ้ยเนาะเพิ่นเนาะ
เออจนหลัดมันแหละโอ้ย ไปไปไป ไปไว้เจ้าครับ เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องมันบืนขึ้นพี่น้องไปไปไว้ไปไว้ไปไว้ไป โอ้พี่น้องนี่แหละโต๊ะนี่แหละ
แม่นว่าตัวนี้
เออ
แม่นใช่ป่ะ
เออนี่แหละ โอ้ ตัดอันนี้ก็ได้เนาะ เป่งลงไปยังมาผ่าปลาลงมาที
มันผมย่างหมูมันนะ
โอ้ย เออยังยัง เกือบกว่าทีมอยู่นี่เกือบกว่า งูนบืนพี่น้องเอ้ย มารอนไม่ใช่หรอ
แล้วแม่นเลย
ปลามันตามตีนนะแทนถ้ามันมีเนาะ
เลิกเลิกแก้วไปแล้วนะ
เออมาได้ได้พอได้พอก่อน ใครได้เลย เอาล่ะพี่น้องตอนนี้เฮากะหมานพี่น้องเนื่องจากฝนตกใหม่ๆเนาะโอ้นี่
โอ้ยโหกัน
มากับทีมงานสามคนพี่น้องเบากุลเบารอนเนาะเบาเอ
มันจะเราเชี่ยเนาะเนาะ
สวัสด
เราเสียนนั่นีไหน
อืม ใส่เลยว่าปลาดุก เดี๋ยวปลาดุกสองตัวเนาะ
นะครับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ฮอด เวลาอำลาพาจากพี่น้องแล้วเนาะก็ถึงเวลาแล้ว ให้ถ่ายมันสิยากพี่น้องเอ้ยก็สิป้าให้บาลอนถ่ายต่อเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องหมานปลา <laughs> สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ เบิ่งโฆษณาให้บ่เอพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ขอบคุณเนาะหลายๆที่เขามาเบิ่งมาส้มคลิปบ่าวเอ นี่พี่น้อง จะเสียบขึ้นหน้าพวกมันเลย
เนี่ยเนาะเนาะเนาะ
หมานหมานหมาน
อือ
ไปพี่น้องเจอกันอีพีหน้าพี่น้อง ไปสบายดี
ไป
มาในดีเลย โอ้
สวัสดี
ไผอันนี้ เจ้ามานเถอะ
เว้ยคนมาแน่นี่ ย่างลาดไปสถานทางเองเลยเหรอ เออย่างมาเบิ่งหามันเนาะ